หลอกให้สวย
ปกติเนี่ย
เนี่ยฝั่งนี้มันโดนแสงบังไง
เนี่ยปกติต้นแถวๆมันต้นมียูคาเนี่ยมันจะไม่สวยนะ
ไม่สวยพี่มันโอ้โหมันไม่ค่อยได้แสง
มัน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 จะเหมือนอะไรเนี่ย เหมือนเหมือนนี่เนี่ยมันมันจะเปลี่ยนเหมือนกับต้นอย่างต้นอย่างเงี้ยอย่างที่เราซ่อมอย่างเงี้ยมันมันจะไม่สวยเลยนะเนี่ย มันจะเปลี่ยนขนาดนี้ไม่สวยเลยแถวๆเนี่ย ผลผลิตไม่ค่อยได้เลยนะเนี่ย
อืม
ปีที่แล้วนะไม่ใช่เออครั้งก่อนนู่นก่อนที่ยังไม่ได้ทำอะไรนี่ช่วงนี้ไม่ได้ผลอะไรนะเนี่ย
ครั้งก่อน อู้แต่ตอนนี้ต้นใหญ่อยู่นะ
อืมฉีดแล้วผมรู้สึกว่าโอ้ผิดหูผิดตาเขียวเขียวเขียวเยอะปกติมันก็เขียวอยู่ทีนี้มันเขียวเยอะกว่ากัน
เหรอ อืมแสดงว่าสินค้ามีคุณภาพไหมพี่
มันก็มีนะ
อืม มันมีนะ
มันต้องมีนะ
ดูมันเขียว
สมกับที่คุณนกโมไว้
ไม่ใจรู้ไม่โมไม่โมไม่โมไม่รู้ละ
แต่ฉีดแล้วดี
จะฉีดแล้วมันผิดหูผิดตา
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับยังไม่ไปไหนนะครับเราติดอยู่ที่ขอนตอนนี้นะครับ <laughs> แล้วตอนนี้เราอยู่ที่แปลงมันที่ดูดีมาก นะครับเป็นแปลงมันพันธุ์อะไรอายุเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของแปลงกันครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนพดลจังผลครับ
อ้าวพี่นพดลเดี๋ยวขอเสียงเพิ่มนิดนึงเปิดวอลลุ่ม <laughs> โอเคนั่นแหละพูดดังหน่อย
ตัวไหน อ๋อ นพดลจังพล
จังโพน อันนี้คือเป็นแปลงมันของพี่
ครับผม
แล้วนอกจากมันสำปะหลังนี่ของพี่ทำธุรกิจอะไรด้วยยังไงเพิ่มเติม
ก็ไม่มีก็ไม่มีธุรกิจก็มีรถแมคโครเล็กแค่นั้นแหละ
แมคโครเล็กเอาทำอะไรพี่ขุดเหรอ
ขุดลอกคลองลอกอะไรเล็กๆทำงานเล็กๆนี่แหละ
โอเคก็ถือว่าเรา อันไหนอาชีพเสริมเนี่ย ปลูกปลูกมันอาชีพเสริม
ที่เสริมทั้งมันทั้งนั้นแหละมันก็มีไม่ได้มีเราก็ไม่มีที่เยอะก็มีแค่นี้
อ๋อโอเค
นอกนั้นก็เช่าคนอื่นเขา
ครับเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นป่ายูคาใช่ไหมพี่นพดลข้างหลังนี่ของพี่ไหมเนี่ย
ครับ ป่าอยู่ครับ นี่นี่ไม่ใช่
อ๋อแต่ว่าเป็นป่านี่แหละ
เออป่านี้แหละ
เออ
เขาลื้อได้สองสามปีแล้ว
เขารื้อเสร็จเราก็ไปซื้อมา
ซื้อต่อ
แล้วก็ปลูกมันไปสองรุ่น
ปลูกเออนี่รุ่นนี่รุ่นที่สองนี่
นี่รุ่นที่สองจากข้อมูล เห็นว่ารุ่นที่สองมันพิเศษยังไงไปได้อะไรจากใครมาพี่
ก็ได้นี่จากคุณนพนี่แหละ
คุณนกเหรอคุณคุณนกเขาให้อะไรมาบ้างเนี่ย
คุณนพเขาก็ให้อะไรกินไม้
กินไหมโรยๆอะเหรอ
กินไม้ปูนผงขาวโรยแล้วก็อะไร
เออเออเขาเรียกว่ายิปซัม
ยิบซ้ำนั่นแหละ
บวกโดโลไมต์
ครับผม
ก็คือปรับ พี เอช ดินด้วยแล้วก็ปรับโครงสร้างดินให้ฟู
อืมแต่ยัง ปรับอยู่แต่ยังไม่ได้เอาส่งดินไปตรวจเลย
ยังไม่ตรวจว่าดีขึ้นหรือยัง
<laughs> ยังไม่ตรวจเลยว่าได้หรือไม่ได้
เดี๋ยวเราค่อยดูเรื่องผลผลิต
อืม
แล้วไปได้มาเยอะไหมพี่ สั่งมาเท่าไหร่
ได้มาสองตัน
สองตันของเรากี่ไร่ล่ะ
ของผมสี่ไร่คุณนกให้มาสองตันคือไร่หนึ่งก็ครึ่งตัน
อืมเดี๋ยวพี่นพดลยืนในแปลงดีกว่าเราจะได้เห็นบรรยากาศโอเคตรงนี้แหละให้ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศหน่อยว่า มันเหมือนดินทรายจ๋าเลยนะพี่นะ
อืม
เพราะวันนี้เราขับมาเมื่อเกือบติดลมกัน
เออดินทรายส่วนมากส่วนมาก
มันเป็นทราย
ส่วนมากแถวนี้เป็นดินทราย
เลอ
ก็มีแข็งนิดหน่อยตรงที่ตรงนนเป็นดินดินดินโพนปวกโพนอะไรก็มีแค่นั้นแหละ
อ๋อมีโพนปลวกอีก
ไม่โพนตรงนั้นมีโพนนิดหน่อย
อืมเห็นเขาว่าถ้าเป็นป่ายูคาเนี่ยปลูกอะไรลำบากอยู่เหมือนกัน
นี่ปีที่แล้วครั้งแรกที่ผมปลูกแถวๆเนี่ย
เออ
ไม่ได้ผลเลยนะ
ไม่ได้ผลเลย
นี่ติดกับยูคาเนี่ย
อ๋อคือแปลงฝั่งติดยูคาเนี่ยเนาะรอบนี้ก็เลยปรับปรุงดินเป็นตัวกินไม้ไป
แต่พอ อ่า รอบนี้ก็เลยปรับปรุงเออกินไหมโทรไปหาคุณนก
คุณนกก็กินไม้จัดมา
กินไหมจัดมาแล้วก็ให้อะไรเทอร์โบกับอะไรนั่นแหละ
ไหนครับ เนี่ยเหรอ
ครับผม
ไอ้นี่ใช้ยังไงพี่ไหนอธิบาย เอฟ ซี หน่อยมันเป็นยังไงตัวนี้
อันนี้ผมคือของผมมันมัน มันไม่ใช่ยี่สิบลิตรมันสิบหกลิตร
อ๋อสิบหกลิตร
สิบหกลิตรผมใช้สองฝา
สองฝาไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละกี่ซีซีไม่รู้
ไม่รู้เท่าไหร่ละ กี่ซีซีไม่รู้แต่อันนี้แต่อันนี้ผมใช้ฝาเดียว
อ่า ฝาเดียวอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝาไม่ได้เต็มเท่าไหร่นะ
ฝาครึ่งตรงนั้นครึ่งครึ่งฝา
ประมาณนี้แหละ
อ๋อ แล้ว ฉีดไปกี่ครั้งพี่
ครั้งเดียวนะเนี่ย
เอาเหรอนี่มันมันกี่วันอะ
ครั้ง มันตีไปนี่เดือนหนึ่งพอดีนี่
มันเดือนหนึ่งพอดี
มันเดือนหนึ่งนั่น
ปลูกวันไหนเนี่ย
ปลูกยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดเดือนที่แล้วนะวันนี้ก็เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วมั้ง
ปลูกยี่ยี่แปดตุลายี่สิบเจ็ดตุลา วันนี้ยี่แปดพฤศจิกา
นั่นแหละก็เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ตีไปเดือนหนึ่ง
เหรอ
นี่แหละมันเดือนหนึ่ง
แล้วไอ้ฉีดไปฉีดไปวันไหนเนี่ย
ผมฉีด ปลูกได้ยี่สิบห้าวัน
ยี่ห้าวัน
ยี่สิบห้าวันฉีด
ฉีดเลย
ยี่สิบห้าหรือยี่สิบวันฉีด
คุณนกส่งมาฉีดเลย
ฉีด คุณนกย้ำให้ฉีดเลยก็ได้ฉีด
แล้ว เหรอแล้วมันเป็นยังไงไอ้ก่อนฉีดกับหลังฉีดพี่
ก็ตอนตอนตอนก่อนยังไม่ฉีดมันก็มันก็มันก็ดีอยู่มันก็คล้ายกับเกิดใหม่ทีนี้พอฉีดแล้วมาดูที่มันดูที่มันเขียว
มันพุ่งเลยเหรอ
พุ่งก็เลยผิดหูผิดตาเลยก็ว่าเออดี
ผิดหูผิด เออผิดมนุษย์ผิดมนา
อืม
เป็นพันธุ์อะไรเนี่ยพี่
อันนี้ พวงเพชร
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 ทำไมขอนแก่นเขาฮิตพวงเพชรจังเลยเพราะอะไร
ไม่คือ ปีที่แล้วเราปลูกพวงเพชรเราก็เลยไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ซื้ออะไรแล้วก็ก็เอาของเดิมเรานี่แหละ
อืม อ๋อ พันธุ์เดิมเรา
พันธุ์เดิมเรานี่แหละ
และปีที่แล้วเราขุดสี่ไร่เนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่พี่กี่ตันเฉลี่ย
ได้เฉลี่ยเฉลี่ยครั้งที่แล้วได้ สี่จุดห้า ตัน
ต่อไร่
ต่อไร่อันนี้ต่ำๆนะครั้งแรกนี่ทำครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ครั้งแรกก็ได้ สี่จุดห้า ตันเลย
อืม
เหรอแต่ว่าครั้งแรกเรา
ครั้งแรกนะ
เราปรับปรุงดินอย่างเดียว
เราปรับปรุงดินยังไม่ได้ฉีดอะไรมีเอ่อมีแค่ขี้ไก่นิดหน่อยๆแล้วก็ไอ้ใส่ไอ้เขาเรียกอะไร
ไม่ได้ฉีดไม่มีตัวช่วยตัวฉีด อ๋อพวกขี้ไก่รองพื้นเราใส่อยู่แล้วปกติขี้
ขี้ไก่รองพื้นใส่แค่นิดเดียวไม่เยอะ
ไม่เยอะนะ
ประมาณห้าสิบสอบ
ก็ใส่เหมือนเพื่อนๆเขา
ก็ใส่เหมือนเพื่อนๆเขานั่นแหละ
อ่าเพียงแต่ว่าอันนี้รุ่นที่สองเนี่ย
อันนี้รุ่นที่สอง
มันพิเศษตรงมีฉีดทางใบเพิ่มมา
มี
เหรอพี่นพดลคิดว่า ฉีดกับไม่ฉีดอันไหนมันดี
ไม่ฉีดแล้วดีดูดูมันสวยกว่าเดิม
เหรอ
ผิดหูผิดตานะ
มันสวยต้นเดียวหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ต้นเดียวละ
ไหน
ก็ดูที่
เดินหน่อยเดินหน่อยนี่นี่เอาข้างหลังพี่นี่
ก็เดิน อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ก็ดู
นี่นี่เนี่ย อันนี้คือสวยเนาะ
นี่ก็สวย
เดือนเดียวของพี่เนี่ย
เนี่ยเดือนเดียว
เอ๊ะเมื่อกี้เราไปถ่ายแปลงไหนมาสองเดือน อารมณ์ใกล้ๆพี่เลย <laughs> แต่เขาไม่ได้ใช้อะไรนะเขาก็ทำเดิมๆของเขานะแต่เขาบอกสองเดือน น่าจะสูงกว่าพี่นิดเดียว
อันนี้ปลูกเดือนที่แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดนั่นแหละ ก็นี่ก็พอดีกับวันนี้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็พอดีหนึ่งเดือน
อืม ไหนพี่นพดลพาทัวร์หน่อยว่ามันสวยหมดไหม มีรอยซ่อมบ้างไหม
มัน ก็มี นิดหน่อย
เอาพี่ใช้คนปลูกหรือเครื่องปลูก
อย่างอย่าง อันนี้ใช้เครื่องปลูกอันนี้ใช้อันนี้อันนี้อันนี้ซ่อมนะนี่
เครื่องปลูกก็ไม่ได้ชงไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์อะไร
ไม่ไม่ได้แช่ท่อนพันท่อนอะไรเลยไม่ได้แช่อะไรคือแบบ
โอ้ก็
ตัดสดๆแล้วก็เสียบกันเลยใช้เครื่องเสียบไม่ได้
โอ้ ก็จะเสี่ยงหน่อยเนาะว่าว่ามันจะงอกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ไม่ได้แช่ อืม อืม
แต่เท่าที่ผมดู ก็เสมอตาดีนะ
ก็เสมอดีก็ผมฉีดผมก็มาดูแล้วเอ้า รู้สึกว่าผิดหูผิดตา
โอ้โอ้โอ้
ตรงที่อีกหกไร่ตรงนั้นผมปลูกไปเช่าที่เขาก็รู้สึกว่าผิดหูผิดตา
เอาฉีดเหมือนกันเหรอ
ฉีดเหมือนกันแต่ไม่ได้ไม่ได้ปรับปรุงดินนะ
เหรอแปลงนั้นกี่เดือนพี่
ไล่เลี่ยกันปลูกนี่เสร็จก็ไปปลูกนั่น
แล้วก็ฉีดเหมือนกัน
ฉีดเหมือนกัน
แล้วมันดูดีเหมือนนี้เลย
ยังแต่ยังไม่สวยถึงขนาดนี้หรอกเพราะว่ามันมันปลูกช้ากว่านี้
โอ้เพราะ อ๋อมันมันอายุมันน้อยกว่านี้
อายุน้อยกว่านี้อีก เนี่ยก็ดูก็มี
อืม
ก็มีมันก็ได้ก็ได้ซ่อมบ้างเพราะว่ามัน ใช้เครื่องปลูก
พี่ใช้เครื่องพี่อ่าอาจจะท่อนบางทีมันได้ได้ปลายไปปลูกเนาะ
เออบางบางทีก็ได้ท่อนปลายบางทีก็ได้ท่อน
ไปปลายไปปลูก
ต้นต้นต้น
เออต้นโคนมั่ง
ต้นโคนก็มีโคนบางทีบางสั้นเราก็ดึงออกเราก็ต้องเก็บบ้าง
มันเลยไม่เสมอ อืม อันนี้หนึ่งเดือนถือว่าหนึ่งเดือนพอดี
หนึ่งเดือนพอดี
หลังจากนี้
อย่างนี้
อ่าพี่ขยับมาตรงนี้หน่อย
อย่างนี้ก็เนี่ย
ให้ เอฟ ซี ดูนี่การซ่อมใช่ไหม
อันนี้ซ่อม
เพราะว่ามันมันอ่อนมากเลยมันเป็นปลายเสียบ
อ๋อเออเป็นปลายเสียบอย่างนี้ก็จะซ่อม
อืมเพราะว่าท่อนพันเราอาจจะไม่ได้คัดเนาะ
ท่อนพันไม่ได้คัดเท่าไหร่
แล้วก็เราก็รัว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 ใส่เครื่องเลย
เออพอดี ปลูกได้วันหนึ่งวันที่สองฝนตกมาก็เลยครั้งเดียวเนี่ยไม่มีเจอฝนเลย
เลยรีบเลย
<laughs> รีบ
<laughs> รีบปลูกว่างั้น
รีบปลูกเลย
แล้วหลังจากนี้พี่นพดลจะทำไงต่อหนึ่งเดือนแล้วทำไงต่อ
หนึ่งเดือนตอนนี้ก็จะเอารถเข้ามาแถกกบหญ้ากบอะไร
นี่เหรอหญ้าที่มันขึ้นตรงนี้เหรอพี่ใช่ไหม
อืมตรงนี้ตรงเนี้ย แล้วก็ไอ้เก็บไอ้เนี่ยอย่างอย่างเนี้ย มันเขาเรียกมันอะไร
มันเลี่ย
มันเลี่ยเนี่ยอันนี้ก็ต้องเก็บถอนออก
เก็บหรือไถไปเลยหรือต้องเก็บ
ไถออกไปเลย
ไถออกไป
นกไม่ได้โกหกนะเนี่ย
คุณนกไม่โกหกเพราะเราฉีดแล้วก็ผิดหูผิดตาจริง
ผิดหูผิดตาจริงๆ
ๆไอ้หน้าหน้าแกเหมือนคนโกหกไม่ไปไหนละ
ไหนไม่รู้
โน่นๆไปไหนละ ก็สมคำล่ำลือว่างั้นเถอะ
อืม
เห็นคนอื่นเขาฉีดกันสวยเราลองฉีดดูสิ
ครั้งแรกนี่แหละ
สวยเหมือนกัน
สวย
อ่าแล้วเขียวผมว่าเขียวเข้มเลยนะ
นี่ก็เขียวเข้มอยู่
เขียวเข้มเลยนะ อืม
ผมฉีดแล้วประมาณ สามวันหรืออาทิตย์หนึ่งก็กลับมาดูก็อู้ผิดหูผิดตาใช้ได้
ผิดหูผิดตานะครับ
ใช้ได้
ผิดมนุษย์ผิดมนา
อืม
<laughs> แล้วคาดว่าจะต้องฉีดอีกยังไงพี่กี่วันหรือยังไง
ก็ยังไม่ได้อ่านตามมันยังไม่ได้ถามปรึกษากับคุณนกเลย
<laughs> ก็เฉลี่ยประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบวันฉีดครั้งหนึ่ง
สิบห้าถึงยี่สิบ
นะครับตาม ตามสถิติเนี่ยเขาฉีดกันสามครั้ง
สามครั้ง
มันก็จะคุมร่อง
อืม
ก็คือสามเดือน เดือนที่สี่พี่เข้าแปลงไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ นะครับ ช่วงนั้นจะจะทำอะไรใส่ปุ๋ยก็ต้องรีบ เพราะว่าช่วงคุมร่องมันค่อนข้างจะคุมเร็ว
อืม อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้มันจะติดแรงแล้วนะ
นี่เรา ว่าจะเร่งให้มันหนีแรงเนี่ย
มันตอนนี้มันติดแรงแล้วมันหมดฝนเกลี้ยงแล้ว
เนี่ยจะเร่งให้มันหนีแรงอยู่เนี่ย
ต้องอัดถ้าอย่างนั้นอาจจะสิบห้าวันครั้งหรืออะไรเงี้ยตามที่พี่มีเวลาแล้วกัน
ครับผม
อันนี้ก็เป็นผลงานของตัวฉีดทางใบเนาะ
อืม
RI9 กับ TurboPlant
จะได้จะได้เอาไว้จะอีกสักชุดอยู่นี่
เอาไว้ชักชุดหนึ่งไว้เบิ้ลหน่อยนะ
เอาไว้เบิ้ล
และแปลงนู้นด้วยใช่ไหม แปลงนู้นกี่ไร่
เอาไว้เบิ้ลแปลง แปลงนั้นก็ประมาณหกไร่แต่ไม่ถึงขนาดนี้หรอก
แต่ยังไม่ไม่โตเท่านี้
มัน ยังไม่โตขนาดนี้
อืมอืมอืมเอาเอาสักชุดไว้เบิ้ลหน่อย
เนี่ยก็อีกอาทิตย์นี่ปลูกมันนาเสร็จก็จะมาลงแล้วมาฉีดแล้ว
พี่นพดลว่าถ้าเราไม่ฉีดเราปล่อยไปเรื่อย มันเราจะเป็นยังไง
ปีนี้เขาว่ามันแรงนะ ก็เลยอยากเร่งให้มันหนีแรงนะฉีด
เราไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ
ไม่เสี่ยงดีกว่าลงทุน
ยอมอีกสักรอบสองรอบ
ลงทุน ลงทุนทำแล้วก็ต้องทำให้มันได้ดิ
เออเอาเอาบางคนคิดว่าทางใบไม่จำเป็นใส่ปุ๋ยจบ อาจจะจบชีวิตก็ได้
คือ คือเราทำแล้วก็ทำให้มันทำให้มันได้ แล้วจะ
เป็นไงคุณนก ตอนแรกเขาคิดว่าคุณนกหลอกหลอกไหมพี่
ไม่ได้หลอกหรอก ฉีดแล้วมันดูงามผิดหูผิดตาไง
เนี่ยโอ้โหมันเขียวมากเลยนะ เอ๊ะฝั่งนี้ยิ่งโดนแสงบังเนาะ ไม่น่าเชื่อ
หลอกให้สวย
ปกติเนี่ย
เนี่ยฝั่งนี้มันโดนแสงบังไง
เนี่ยปกติต้นแถวๆมันต้นมียูคาเนี่ยมันจะไม่สวยนะ
ไม่สวยพี่มันโอ้โหมันไม่ค่อยได้แสง
มัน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 จะเหมือนอะไรเนี่ย เหมือนเหมือนนี่เนี่ยมันมันจะเปลี่ยนเหมือนกับต้นอย่างต้นอย่างเงี้ยอย่างที่เราซ่อมอย่างเงี้ยมันมันจะไม่สวยเลยนะเนี่ย มันจะเปลี่ยนขนาดนี้ไม่สวยเลยแถวๆเนี่ย ผลผลิตไม่ค่อยได้เลยนะเนี่ย
อืม
ปีที่แล้วนะไม่ใช่เออครั้งก่อนนู่นก่อนที่ยังไม่ได้ทำอะไรนี่ช่วงนี้ไม่ได้ผลอะไรนะเนี่ย
ครั้งก่อน อู้แต่ตอนนี้ต้นใหญ่อยู่นะ
อืม
สวยอยู่นะ
สวยเฉียบ
คุณนกจัดอะไรให้พี่นพดลเขาบ้างเนี่ย
ครบค่ะ กรีนไม้
กินไม้ สองตัน แต่ยังจงไว้อยู่สิบกระสอบใส่ไม่หมด
เหลือไว้ว่าจะเอาไปทำที่ตัวเองตรงนู้น
อ๋อสี่ไร่นะครับใส่ไปตันกว่า
กรีนไม้ อาร์ ไอ ไนน์ TurboPlant
ไอนายเธอเพนได้ไปกี่ชุดพี่
จะได้เนี้ย
ชุดเดียว
ชุดเดียว
จะพอไหม
ไม่พอก็สั่งเพิ่ม
ไม่พอเดี๋ยวค่อยสั่ง พอเดี๋ยวค่อยสั่ง
<laughs> เพราะจะไปฉีดแปลงนู้นด้วย
จะเอาไปฉีดแปลงนู้นด้วยนี่
อืม
ฉีดแล้วผมรู้สึกว่าโอ้ผิดหูผิดตาเขียวเขียวเขียวเยอะปกติมันก็เขียวอยู่ทีนี้มันเขียวเยอะกว่ากัน
เหรอ อืมแสดงว่าสินค้ามีคุณภาพไหมพี่
มันก็มีนะ
อืม มันมีนะ
มันต้องมีนะ
ดูว่ามันเขียว
สมกับที่คุณนกโมไว้
ไม่ใจรู้ไม่โมไม่โมไม่โมไม่รู้ละ
แต่ฉีดแล้วดี
จะฉีดแล้วมันผิดหูผิดตา
เขาเรียกว่าสินค้ามีคุณภาพพี่
โอนตังมาส่งของไป
เหรอ โหแล้วสวยขนาดนี้นี่ ยิ่งร่องนี้เนี่ยสวยเป็นนางงามเลย นะครับ
แต่ยังไม่ได้เก็บมันอันนี้แค่นั้นแหละเดี๋ยวค่อยมาเก็บปลูกมันนาเสร็จ
อ่าที่ เดี๋ยวพี่ก็จะทำอ่าเก็บทำรุ่นเนาะ
อืมทำรุ่นมัน
เก็บมันเลี่ยนิดนึง ส่วนซ่อมนี่ซ่อมกันหมดแล้วเนาะ
ซ่อมกันหมดแล้วแต่ไอ้อย่างนั้นก็ปล่อยแล้ว ยังไงก็ก็มีนิดหน่อยก็จะไม่เก็บมาซ่อมอยู่
อ่ะโอเคก็ถือว่า RI9 กับโทแพนเราออกฤทธิ์อีกแล้วในแปลงพี่นพดล นะครับ ขอนแก่น fever นะฮะช่วงนี้ นะครับน้องเติ้ลก็ขอนแก่นนะครับ
ขวัญใจขอนแก่น
ก็ ของน้องเติ้ลห้าวันแทงใบออกมาเต็มเลย
ดีโอ้ดีถ้าอย่างตัวรู้อย่างนี้เดี๋ยวผมเอาไปแช่ท่อนพันธุ์เลย
เออรู้งี้แช่ตั้งนาน
ดูงี้แช่เลย คุณนุ๊กก็บอกอยู่ที่นี้
<laughs>
ตอนตอนที่ผมปลูกดินมันแห้งเกินไปไงผมก็เลยเร่งใช้เครื่องปลูกเลยพอปลูกเสร็จวันที่สองมาฝนตกเนี่ยก็ยังเป็นรูปอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
แข็งโป๊ะเลยเนี่ย
มันมันยังเป็นรอยฝนที่เป็นคราบแข็งปุ๊บปุ๊บแป๊บ
เออ รอยน้ำฝนนี่แหละ ปลูกวันปลูกสมมติว่าปลูกวันนี้พรุ่งนี้มาฝนตกเนี่ยก็จบแค่ได้แค่เนี้ย
อืม ครับ
พอดีคุณนกไลน์มาบอกว่าฉีดเทอร์โบด้วยประมาณยี่สิบวันหรือยี่สิบห้าวันฉีด
ให้รีบฉีดนะ
ก็ฉีดแล้วนี่
ฉีดพอดีฉีดไปได้ห้าวัน
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวจะได้ฉีดอีก
ฉีดไปห้าวันผิดหูผิดตาเลย
ก็ดูมามันดูผิดหูผิดตาเขียวขึ้นเยอะเลย
อื มมันเห็นผลไวเท่าล่ะ
อืม
นะครับเอา RI9 ก็จะเป็นในเรื่องอาหารพืชนะครับมีธาตุอาหารมีอะมิโนมีอะไรนั้นอ่าส่วนโทแพนก็จะเป็นตัวพวกขยายใบเร่งคลอโรฟิล ใบใหญ่ใบโตนะครับ ก็ถือว่า พี่นพดลก็ประทับใจใช้ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครับ คาดว่าจะต้องสต็อกอีกสักชุดแล้วพี่นพดลบอก
จะเอา จะเอาสักชุดอยู่เพราะว่าเรามีอยู่สิบสองไร่
อืม
แต่มันมันไม่ใช่ของเราที่เช่าก็เลยยังไม่ได้นั่นเท่าไหร่
อ๋อยังไม่ลงทุนเยอะแปลงนั้น
ยังไม่ลงทุนเยอะไงก็จะเอานี่ไปฉีด
เอา นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นพดลนะครับ
ครับผมครับ
มารีวิวครับผลการใช้งานตัว
ครับ
RI9 กับ TurboPlant ให้เรานะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ